ฉันขอขอบคุณความโชคดีทางด้านการเงินของฉัน ขอบคุณทุกยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารของฉัน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณงานที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับฉัน ฉันขอขอบคุณเงินของฉันทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ฉันขอขอบคุณเงินล้านที่ยินดีให้ฉันเป็นเจ้าของ ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่สร้างความสะดวกสบายให้กับฉัน ฉันขอขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่ฉันนำไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน และทรัพย์สินมีค่า ขอขอบคุณเงินทั้งหมดบนโลกใบนี้ ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินที่ไว้วางใจให้ฉันเป็นผู้ดูแล ขอบคุณเงินที่ชักจูงเงินอีกมากมายมาหาฉัน ขอบคุณทุกการลงมือกระทำของฉันที่สร้างเม็ดเงินมหาศาล ขอบคุณเงินที่รักฉัน และฉันก็รักเงินเช่นกัน ฉันขอขอบคุณทุกเส้นทางที่ทำให้ฉันได้พบเจอกับเงิน ฉันขอขอบคุณเงินที่สรรสร้างทุกๆสรรพสิ่งให้กับฉัน ขอบคุณคลื่นความถี่ของเงินที่จูนเข้ากับคลื่นความถี่ของฉันได้อย่างลงตัว ขอบคุณเงินที่มีอยู่อย่างล้นเหลือและเพียงพอต่อทุกคน ฉันขอขอบคุณเงินล้าน หลายหลายล้านของฉัน ฉันขอขอบคุณเหรียญทุกเหรียญ ฉันขอขอบคุณธนบัตรทุกใบของฉัน ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอาหารการกินและความเป็นอยู่ที่ดีเยี่ยม ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับฉันเสมอ ขอบคุณรายได้ทุกช่องทางของฉันที่เข้ามาการันตีความมั่นคงมั่งคั่งในตัวของฉัน ขอบคุณอิสรภาพทางด้านการเงินที่ฉันได้รับในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณความโชคดีทางด้านการเงินของฉัน ขอบคุณทุกยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารของฉัน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณงานที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับฉัน ฉันขอขอบคุณเงินของฉันทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ฉันขอขอบคุณเงินล้านที่ยินดีให้ฉันเป็นเจ้าของ ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่สร้างความสะดวกสบายให้กับฉัน ฉันขอขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่ฉันนำไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน และทรัพย์สินมีค่า ขอขอบคุณเงินทั้งหมดบนโลกใบนี้ ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินที่ไว้วางใจให้ฉันเป็นผู้ดูแล ขอบคุณเงินที่ชักจูงเงินอีกมากมายมาหาฉัน ขอบคุณทุกการลงมือกระทำของฉันที่สร้างเม็ดเงินมหาศาล ขอบคุณเงินที่รักฉัน และฉันก็รักเงินเช่นกัน ฉันขอขอบคุณทุกเส้นทางที่ทำให้ฉันได้พบเจอกับเงิน ฉันขอขอบคุณเงินที่สรรสร้างทุกๆสรรพสิ่งให้กับฉัน ขอบคุณคลื่นความถี่ของเงินที่จูนเข้ากับคลื่นความถี่ของฉันได้อย่างลงตัว ขอบคุณเงินที่มีอยู่อย่างล้นเหลือและเพียงพอต่อทุกคน ฉันขอขอบคุณเงินล้าน หลายหลายล้านของฉัน ฉันขอขอบคุณเหรียญทุกเหรียญ ฉันขอขอบคุณธนบัตรทุกใบของฉัน ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอาหารการกินและความเป็นอยู่ที่ดีเยี่ยม ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับฉันเสมอ ขอบคุณรายได้ทุกช่องทางของฉันที่เข้ามาการันตีความมั่นคงมั่งคั่งในตัวของฉัน ขอบคุณอิสรภาพทางด้านการเงินที่ฉันได้รับในตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ